ราคา flash sale กับ Kia Grand Carnival 2.2 SXL ตัวท็อปสุดคันนี้ปี 2021.22 เลขไมล์น้อยเพียงแค่ 56,000 กิโลเท่านั้น กับราคา flash sale เลยค่ะ 1,599,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับออปชันของคันนี้นะคะ เป็นตัวท็อปสุดเนี่ยมาพร้อมกับออปชันแบบจัดเต็ม กระจังหน้าสีดำเงาเรียบหรูดูดีเลยทีเดียว ไฟหน้า LED มี Daytime Running Light ให้ครบเลยค่ะคุณลูกค้า ในส่วนของล้อแม็กนะคะ คันนี้ได้เป็นล้ออลลอยขนาด 18 นิ้ว และในส่วนของด้านข้างค่ะ เขาก็มาพร้อมกับประตูบานสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในห้องคนขับกันก่อนนะคะ แถวคนขับเนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับเบาะปรับไฟฟ้าค่ะ ได้เป็นตัว Memory Seat ถึง 2 ตำแหน่งนะคะ แล้วก็ได้เป็นตัวภายในครีมสลับสีดำพวงมาลัยได้เป็นตัว Multi Function ค่ะ แล้วก็ได้เป็นระบบเปลี่ยนเกียร์ Paddle Shift ในส่วนของจอกลางแล้วก็จอเรือนไมล์ติดกันแบบ Wide Screen ค่ะ คันนี้เลขไมล์น้อยเพียงแค่ 56,000 กิโลเท่านั้น ก่อนหน้านี้นะคะ เราเคยตั้งราคาอยู่ที่ 1,659,000 บาทค่ะ วันนี้คุณลูกค้าไม่ต้องจ่ายราคานี้แล้วนะคะ ลดพิเศษไปเลยค่ะ 60,000 บาท เหลือเพียง 1,599,000 บาทเท่านั้น และที่สำคัญเลย คันนี้เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงค่ะคุณลูกค้า ในส่วนของจอนะคะ คันนี้ก็มีมาให้ค่ะ เป็นจอขนาดใหญ่เลย 12.3 นิ้ว คอนโซลกลางมาพร้อมกับ Piano Black ค่ะ สีดำเงานะคะ ได้เป็นหัวเกียร์แบบหมุน เขาจะดีไซน์มาเก๋มากๆเลย ด้านบนเนี่ยเขายังมาพร้อมกับตัวหลังคา moonroof แล้วก็หลังคาสลูปด้านหลังอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปรับชมด้านหลังกันต่อค่ะ ห้องโดยสารนะคะ ก็มาพร้อมกับความกว้างขวางเลย นั่งค่อนข้างที่จะสบายมากๆเลยนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยก็มีครบครันเลยค่ะ ช่องระบายแอร์เขาจะมีให้ทุกแถวที่นั่งเลย แล้วคันนี้นั่งได้เยอะมากๆ 11 ที่นั่งเลย ทุกแถวที่นั่งเนี่ยค่อนข้างที่จะนั่งสบายเลย พื้นที่ legroom หรือว่า headroom เนี่ยมีเยอะพอสมควรเลยสำหรับใครที่เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ อยากได้รถที่แบบว่านั่งได้หลายที่นั่ง นั่งได้แบบสบาย คนสูงอายุหรือเด็กเนี่ยสามารถนั่งได้แบบสบายๆเลย ขึ้นลงได้ง่าย ๆ ค่ะ เพราะว่าความสูงจากพื้นเนี่ยสูงไม่มากเลย คันนี้ก็คือขึ้นลงสบายมากๆ คันนี้คุณภาพรถนี่คือสวยมากๆเลยนะคะ ไม่มีตำหนิหรือว่ารอยขาดใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ คันนี้พร้อมใช้งานแน่นอนค่ะสำหรับท้ายรถสปอยเลอร์หลังค่ะ มีไฟเบรกมาให้ แล้วก็ได้เป็นตัวไฟเบรกยาวเลยนะคะ จากซ้ายมาถึงขวาสุดไฟท้าย LED มีกล้องมองภาพขณะถอยจอดพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะให้ครบเลยค่ะ เขากับฝาท้ายเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้านะคะ เป็นตัวท็อปสุดเนี่ยออปชั่นไม่ได้ตัดไปเลยค่ะ ด้านในก็คือกว้างมากๆเลยนะคะ ก็สามารถใส่สัมภาระได้เยอะเขามีถึง 4 แถว 11 ที่นั่งนะคะ แถวที่ 4 เนี่ยเขาจะเก็บพับไว้อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะสำหรับผู้ลูกค้าที่ มีผู้โดยสารเยอะนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถดึงขึ้นมาเพื่อนั่งได้นั่นเองค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบค่ะ เครื่อง 2,200 ซีซี 202 แรงม้า และคันนี้เขายังมีwarranty ซ่อมศูนย์นะคะ 150,000 กิโลค่ะ หมดปี 2027 เลยค่ะ เรียกได้ว่าซื้อไปเนี่ย ขับสบายใจได้หายห่วงเลยนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 082-856-0000 หรือว่า add ไลน์ @ADD9999 ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์